ช้าช้าช้า
อีกทีอีกทีนึง
ช้าช้าอย่างนี้ครับ
ครับ
เข้าไปแล้ว
ปั๊บ อันนี้ไม่มีแล้วนะ
เฮ้ย
ได้ยินสีอันนี้ไม่มีแล้วนะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
เออ
เออมีของมีของ
โอเคความเร็วสายตาท่านผู้ชมกับ
มื
มือ
ใครจะไวกว่ากัน
อะไรจะไวกว่ากันครับหนึ่งสองสาม
ตายังอยู่ข้างล่างอยู่เลยเมื่อกี้
ทันไหมครับ
หมายความว่าเอาลงมาแล้ว
อันนี้บอกตรงเลยนะพี่มองไม่รู้เรื่องเลย
เอาช้าๆครับคราวนี้ดูช้าๆอ่ะดูดีครับ
จะเหมือนว่าเหรียญ
ใส่ไว้ในมือหนึ่งสองสาม มันจะขึ้นมาช้าๆอย่างนี้ครับ
ขึ้นมา
ชึบ
อ๋อ
ช้าๆ
มีภาพ slow motion ให้ดูด้วยเว้ย
คราวนี้เอากลางๆครับ
กลางกลางกลาง
กลางๆให้เห็นทั่วกัน
กลางกลางกลาง
เอากลางๆครับ
พับปั๊บปั๊บลงมาแล้ว
เห็นไหมครับว่าลงมาแล้ว
ครับ
กลางๆหนึ่งสองสาม
ต่อไปเลยครับ
เป็นกล ชุดใหญ่ครับแต่อุปกรณ์เล็กครับ โอเค ผมจะเอาปากกาเสียบเข้าไปใน
เข้าไปในรู
กล่องรูนี้ครับ
กล่องเล็กๆนี้
ดูดีนะครับ
อืม
หนึ่งสองสาม
เสียบ
เห็นไหมครับตรงกลางทุกคนจะมองไม่เห็นมันครับ
เอาคนแก่กล่องมันบังอยู่
กล่องบังอยู่
อ๋อเอาใหม่ครับ จะไม่มีใครเห็นตรงกลาง
เฮ้ย ลง หายไปด้วยเลยตรงกลางก็หายไปด้วย
โอเคคราวนี้ผมจะดึงออก
นี่มันทะลุไปเลยนะมันทะลุไปเลยนะ อ่าอ่าเขามีด้วยนี่ก็มีด้วย
ต่อครับเป็น แบงก์กาโม่นะครับอันนี้
ครับ
จับดูได้ครับ
โอเคครับโอเคแบงก์กาโม่
ทำไมดูนานนาน
มาก็เขาบอกเขาทำเลย
โอเคครับจะพับแบงก์กาโม่อย่างนี้ครับ
พับครึ่ง
ใช่ครับ
พับครึ่ง
พับเป็นครึ่งเลย
พับครึ่งแล้วพับครึ่งแล้ว
พับอีกครึ่งจะเป็นหนึ่งในสี่
ถูกต้อง
อันนี้ครับจะเป็นปากกามายากลนะครับ
ไม่จริงเห็นซื้อได้
อ๋อปากกาเมจิกครับ ไม่ได้อันนี้
นี่มันเตรียมไว้ทุกลูกเลยเนี่ย
โอเคจะเขียน เป็นแว่นตา
ทำแว่นตาของ
ตัวการ์ตูน
ใส่แว่นตาดำใส่แว่นตาดำไว้ซะ
อ่า
ใส่แว่นกันแดดให้ตัวการ์ตูน
อ่าใส่แว่นกันแดดให้ตัวการ์ตูน ดูในมอนิเตอร์ได้ อ่านะ
มองเห็นไหมครับ
เห็นแล้วแห้งแล้ว
อ่าแห้งแล้ว
อ่าลองจับจับดูหน่อยครับว่ามันแห้งจริงไหมครับ สามารถขยับได้ไหมครับอ่าลองให้ทางดาราจับจับได้ครับ
แห้งแล้ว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 ทำไงต่อ
เซ็นชื่อตรงนี้หน่อยครับ
เซ็นชื่อไว้เลยนะครับ
ครับตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยนะฮะ
ครับ
ตรงนี้นะฮะ
ครับอ่ะกล้อง อ่า นี่นะครับ เซ็นชื่อนี่นะครับ
อืม
โอเค อีกทีครับหนึ่งสอง สาม
อ๋อถอดแว่น ถอดแว่นถอดแว่น
ไม่มีแว่นแล้วลงลง
กำลังถอดแล้วถอดออกมาแล้ว
มีแว่นแล้ว
โอเค
เออ
อ่า
เออ เออเว้ยเออเมื่อกี้
เมื่อกี้ระบายอยู่เลย
ไอ้แบงค์อันนี้นะเขาระบายเป็นแบบไอ้ตุ๊กตาที่ใส่แว่นดำเห็นไหม
มันมีลายเซ็นด้วย
ปั๊บแล้วก็มีผมก็ไปเซ็นลายเซ็นไว้
เอ้ยลายเซ็นอยากให้คนนั้นเห็น
อื
ถอดไปแล้ว
ม
อ่าอยู่นี่ครับถือไว้ไงครับยัง
อันไหนฮะอ๋ออ๋ออยู่ในโอ้โดนในกล่องนี่โอ้
นี่ อ่า
โอ้คุณเป็นคนส้ม
ลืม
โอเค
กลมเหมือนผลส้ม
อืม
มีเถาลงมาตรงนี้เพิ่มมีใบสองใบ เอ๊ะอะไรครับเนี่ย ปั๊บนี่อยู่ตรงนี้เออ เออเอาแว่นเอาแว่นที่วาดเมื่อกี้นะมาไว้ตรงนี้
ย้ายด่วน
โอเคอ่ะ
โคซับ
ใช่ครับนี่ครับมันจะ
อ่าเอาเลยปึ๊บเอาเอานี่ไง
เพิ่มเอาเผาอีกเผาอีกเผาอีก นั่นไงเออ
ใส่โชว์กล้องครับ
อ๋อเพื่อน
ใส่เลยใส่เลยปั๊บเข้าให้
ขอให้เพื่อน
นี
อ่า
่
น้ำนะครับ
อยู่น้ำเออมาดิกิน
อยู่น้ำแล้ว
น้ำมีไหม
น้ำดิ
อะไรวะเล่นตั้งนานอยู่น้ำแล้ว
นี่เขามีเขามีน้ำเขามีน้ำ
กินน้ำหน่อยครับขอกินน้ำปั๊บ
พูดเยอะไปหน่อยครับทีนี้ครับ
ไอตัวฝั่งนี้มาทำไมฝั่ง
อ้าว นี่ไงมายืนเนี่ยเป็นเพื่อนไงมายืนเป็นเพื่อน
มายืนจกตูด
อ่า
กินแล้วกินเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เอออายอายเกิดอะไรขึ้นครับ
โอเค